มีบางวันที่เรารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนช้าลง ไม่ใช่เพราะเวลาเดินช้า แต่เพราะหัวใจของเราไม่มีกำลังจะก้าวไปข้างหน้าอีกต่อไป คุณอาจนั่งอยู่ริมเตียงตอนเช้า จ้องมองเพดานแล้วถามตัวเองว่า เรายังอยากลุกขึ้นมาทำอะไรอีกหรือเปล่า แต่สิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือ ไฟในใจคุณยังไม่ดับ มันอาจเล็กลงเหลือเพียงเปลวไฟสีส้มที่ไหวอยู่เงียบๆ เหมือนถ่านที่ซ่อนอยู่ใต้ขี้เถ้า แต่ความร้อนและพลังของมันยังคงอยู่ รอเพียงแค่ลมแห่งความหวัง เป่าให้มันลุกโชนอีกครั้ง ไฟในใจคือพลังชีวิตที่ผลักให้เราตื่นขึ้นในตอนเช้า ทำให้เราทำสิ่งที่เราเชื่อว่ามีค่า เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราอดทนในวันที่เหนื่อย และเป็นเหตุผลที่เรายังยิ้มได้แม้ในวันที่ฝนตกหนัก ไฟนี้ไม่ได้เกิดจากความสมบูรณ์แบบหรือความสำเร็จเสมอไป แต่เกิดจากความหมายที่เรามองเห็นในสิ่งที่เราทำ เกิดจากความฝันที่ยังรอให้เราเดินเข้าไปหา และเกิดจากความรัก ทั้งที่เรามอบให้ตัวเอง และที่เราได้รับจากโลก คนเรามักไม่ได้สูญเสียไฟในใจเพราะเราอ่อนแอ แต่เพราะเราถูกปกคลุมด้วยสิ่งที่บดบังแสงของมัน ความล้าจากการทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอด จนลืมดูแลหัวใจ ความผิดหวังที่ทำให้เราไม่กล้าเชื่อว่าเรายังมีค่า เสียงของคนอื่นที่บอกว่าเรายังไม่ดีพอ การเปรียบเทียบจนลืมมองว่าเรามีคุณค่าในแบบของเราเอง บางทีเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไฟในใจเรายังอยู่ เพราะเราหันไปมองแต่ความมืดรอบตัว แทนที่จะมองหาประกายเล็ก ๆ ที่ซ่อนอยู่ข้างใน แม้ไฟในใจจะดูเหมือนเล็กลง แต่คุณจะรู้ว่ามันยังอยู่ ถ้าคุณ หนึ่ง ยังมีสิ่งที่อยากทำแม้เพียงเล็กน้อย อาจเป็นความฝันเก่าๆที่ยังไม่ลืม สอง ยังรู้สึกบางอย่างเมื่อเห็นคนอื่นทำสิ่งที่รัก นั่นคือหัวใจคุณยังโหยหาสิ่งที่มีความหมาย สาม ยังมีภาพในอนาคตที่คุณอยากเห็น แม้จะไม่ชัด แต่ก็พอให้คุณอยากเดินต่อ สี่ ยังรู้สึกเสียดายถ้าต้องหยุด แสดงว่าคุณยังผูกพันกับเส้นทางของตัวเอง จำให้ว่าการมีไฟไม่ได้หมายถึง ต้องลุกโชนตลอดเวลา บางครั้งไฟก็เป็นแค่ประกายเล็กๆ และนั่นก็เพียงพอให้คุณเริ่มใหม่ได้ วิธีเป่าไฟในใจให้ลุกโชนอีกครั้ง หนึ่ง หยุดเพื่อฟังเสียงหัวใจ บางครั้งไฟมอดเพราะเราเดินเร็วเกินไป จนไม่ได้หยุดฟังตัวเอง ลองให้เวลาสักวันหรือสองวันอยู่กับความเงียบ เขียนความรู้สึกออกมา แล้วถามตัวเองตรงๆว่า ตอนนี้สิ่งที่ฉันต้องการจริง ๆ คืออะไร สอง กลับไปหาจุดเริ่มต้น ลองนึกถึงวันที่คุณเริ่มต้นทำสิ่งนี้ครั้งแรก วันที่คุณยังมีประกายตาเต็มไปด้วยความหวัง จำความรู้สึกนั้นให้ได้ แล้วถามตัวเองว่า อะไรที่ฉันทำให้หายไป สาม เติมสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้หัวใจยิ้ม คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งระบบเพื่อจุดไฟใหม่ บางครั้งการจิบกาแฟยามเช้า ฟังเพลงโปรด หรือเดินเล่นท่ามกลางแดดยามเย็น ก็พอให้ประกายไฟในใจเริ่มอุ่นขึ้น สี่ เปลี่ยนเชื้อไฟ ถ้าไม้เก่าหมดแล้วก็ต้องหาไม้ใหม่มาเติม ไม้เก่าอาจเป็นความฝันที่ไม่ใช่ของเราจริง ๆ หรือเป้าหมายที่เราฝืนทำเพื่อคนอื่น ลองสร้างเป้าหมายใหม่ที่ตรงกับหัวใจของคุณจริง ๆ ห้า อยู่ใกล้คนที่มีไฟ พลังของคนรอบตัวส่งผลกับหัวใจเราอย่างมหาศาล การได้อยู่กับคนที่เชื่อในความฝันของตัวเอง และลงมือทำ จะทำให้คุณรู้สึกอยากลุกขึ้นทำบ้าง อย่ากลัวไฟจะดับอีก หลายคนกลัวว่าถ้าจุดไฟขึ้นมาแล้ว มันจะมอดอีก แต่ความจริงคือ ไฟในใจไม่ได้มีไว้ให้ลุกโชนตลอดเวลา มันมีจังหวะของมัน บางวันแรง บางวันเบา สิ่งสำคัญคือการรู้จักดูแลมัน เติมเชื้อให้ทันก่อนจะดับสนิท และไม่โทษตัวเองเมื่อมันอ่อนแรงลงด้วย ไฟของคุณยังอยู่เสมอ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเหนื่อยแค่ไหน ให้จำไว้ว่า คุณไม่ใช่คนที่หมดไฟ คุณแค่กำลังอยู่ในช่วงพักของเปลวไฟ และเมื่อคุณพร้อมที่จะเป่า ลมแห่งความหวัง ความเชื่อ และความรัก จะทำให้ไฟนั้นลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง คุณยังมีไฟ เพียงแค่ต้องเป่าให้มันลุกโชน และเมื่อถึงวันนั้น คุณจะรู้ว่าทุกวินาทีที่คุณเคยรู้สึกมืดมน มันไม่เคยสูญเปล่าเลย เพราะมันทำให้คุณรู้ว่า การมีไฟในใจนั้น ล้ำค่าเพียงใด